สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกันครับผมหนุ่มอีสานใต้ครับผม มื้อนี้พาขับรถมาลง เขาเกลือนะครับผม อยู่ที่อำเภออำเภอโป่งน้ำร้อนครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศเขาลูกนี้กันครับผม ว่าเป็นจังไดนะครับ โดนๆเทื่อได้แล่นมานะครับผม เขาเส้น ลูกนี้นะครับผม ที่จะมุ่งหน้าเข้าไป จันทบุรีนะครับ เบิ่งเส้นทางเขาลูกนี้ครับผม นี่ก็จะถึงไอ้ตรงจุดตรวจของด่านแล้วนะครับ จะถึงจุดตรวจแล้ว นี่ก็ถึงตรงด่านแล้วครับผม เหลือด่านตรวจอีกสองร้อยเมตรครับ นี่คุณพี่ทหารนะครับผม ตรวจอยู่ มาครับลงเขาต่อ เขาก็อาจจะคดเคี้ยวในจักหน่อยนึงนะครับ ผมก็จะบ่ลงไวนะครับผม เดี๋ยวแล่นลงไปช้าๆครับผม พาชมบรรยากาศเขาลูกนี้ไปนำกัน ลงไปปั๊บก็เป็นโค้งเลยครับผมจุดนี้ มา บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศดีมื้อนี้ ดีนะมื้อนี้ผมแล่นมาฝนบ่ตกครับผม นี่ก็เพิ่งตกไป แต่ก็คิดว่าน่าน่า น่าจะมาอีกอยู่นะครับ บ่รู้ว่าจะมาตอนใด รู้สึกว่า มีปล่อยๆฝนอยู่นะครับผม แต่ถ้าฝนตกหนักๆนี่ก็ลื่นได้คือกันนะเส้นทางเขาลูกนี้ ไปครับผมลงไปเรื่อยๆนี่แหละครับผมทิวทัศน์ภูเขาไอ้ ตรงที่ออกจากโป่งน้ำร้อนที่จะมุ่งหน้าเขายัง ทางอำเภอบักขามไปทางจันทบุรีนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะบ่ได้ยาวนะครับเอาแค่สุดเขาก็พอ พาชมบรรยากาศแค่ตรงสุดเขานะครับ เดี๋ยวไปจอดตรงพักรถจักแป๊บหนึ่งครับผม นี่ก็เป็นโค้งครับผม โค้งโค้งก็หลายอยู่นะ แต่ถ้าคนแล่นทุกมื้อเขาก็อาจจะชินแล้วแหละ ไอ้ผมมันโดนๆมาเทื่อนะ แต่ลงเขาขึ้นเขาลูกใดผมก็บ่ประมาทดอก ผมก็ไปเรื่อยๆของผม ไปช้าๆแล้วแต่ไผสิแซงก็แซงไป ผมก็แล่นของผมไปเรื่อยๆครับ ถึงไอ้ขึ้นเขาลงเขาลูกใดผมก็แล่นประมาณนี้แหละครับผม ผมบ่ค่อนข้างแล่นไวนะ ผมจะแล่นอยู่ประมาณถ้าลงเขาก็ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบนะครับ ประมาณนี้ ครับผม นี่ก็ลงสุดแล้วครับผม เดี๋ยวก็จอดตรงไอ้จุดพักรถข้างหน้าครับผม เดี๋ยวพาถ่ายเอาบรรยากาศจักหน่อยหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ได้ยาวแฮง อาจจะสั้นๆ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าตรงจุดพักรถจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจอดพักอยู่นี่จะเข้าครับผม มาถ่ายเอาบรรยากาศ ช่วงเขาลงนี้ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปอำเภอบักขามนะครับ เอาของไปลงให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับผมกับบรรยากาศนะครับผมช่วงเที่ยงเที่ยง แล้วก็ใกล้จะถึงไอ้จุดเอาของไปลงแล้วแหละ บรรยากาศอยู่นี่นะ ของก็ใส่มาบ่หลายครับผมเนี่ยจุดขึ้นเขานะครับผม ของของก็ใส่มานิดเดียว วันนี้พามาถ่ายเอาบรรยากาศเขาเกลือครับผม ที่อยู่โป่งน้ำร้อนนะครับ รถบรรทุกแล่น เริ่มรู้สึกว่าฝนน่าจะมาแล้วครับผม มีฝนปล่อยๆมานะครับ มาจอดพักอยู่ไอ้จุดริมทางครับผม ไอ้อยู่ตรงไอ้ สวนอีหยังนี่ เขาเอิ้นหมากหยังนี่ครับ หมากอิหยังหมาก หมากสละหรืออิหยังนี่ล่ะ ผมก็บ่รู้ชื่อนะ ที่หมากเป็นขนๆน่ะ กำลังออกเลยครับผมแดงจึ่งครึ่งเลย เริ่มสุกแล้วนะ มีรถคอก บรรทุกหนักแล่นลงมาอีกหนึ่งคันแล้วครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวจังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ